ว้าวดาราวันนี้นะคะ อุ้มอยู่ที่งานเปิดตัวค่าย Big Eyes ค่ายเพลงในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ วันนี้นะคะมีหลากหลายศิลปินที่เขามีหลากหลายผลงานเพลงมาอัปเดตให้เราได้ทราบกัน และที่สำคัญอุ้มมีเกมมาให้เหล่าศิลปินเขาได้เล่นกันด้วย จะสนุกขนาดไหนเราไปว้าวดารากันเลยค่ะ ว้าว และตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่กับ สี่ ตัวแทนจากอัลบั้ม Love Status นั่นเอง สวัสดีค่ะ พี่ป๊อปพี่เซน พี่เต้ย พี่ตา พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกันดีกว่า แต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างคะกับการได้มาร่วมงานครั้งนี้
เอ่อสำหรับสำหรับผมก็เอ่อน้องนะเป็นเป็นเอ่อรุ่นน้องที่สุดในในในทุกๆคนในอัลบั้มเลยนะครับ
น้องต้า ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้ว
รุ่นน้อง
ตกใจเลย
ค่ะ
<laughs> เอ่อก็ดีใจครับตื่นเต้นที่เอ่อได้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องๆทุกคนแล้วก็เอ่อ รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็แบบตั้งใจแล้วก็แบบรักในงานมากๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอ่อ ให้น้องเต้ยต่อแล้วกัน
น้องต้าเขินๆน้องต้าบอกว่าน้องใหม่อย่างนี้ไงน้องเต้ยน้องเต้ยล่ะน้องเต้ยนี่แบบว่าเป็นเพลงแรกที่รู้สึกว่ามีซิงเกิลเป็นของตัวเองเลยอะ
ใช่น้องใหม่
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากคือแบบปกติ
เต้ย
อืม
ก็แบบไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่าพอดีเหมือนมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรโปรเจกต์รวมซึ่งก็น่าสนใจเต้ยก็เลยอ่าลองดู
ค่ะ
ซะหน่อย
ก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ป๊อปล่ะคะเป็นยังไงบ้างได้มาร่วมงานในวันนี้
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆครับ เพราะว่าโอ้แต่ละคนศิลปินแต่ละคนเป็นล้วนแต่เป็นคนที่ผมแบบเคยติดตามผลงานมาอย่างสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะร้องเพลงของพี่ต้า
เอ้ย
เดี๋ยว
น้องเต้ยโทรไปขอโทรไปขอเพลงเออขอเพลงนำไว้แพ้ไฟค่ะ
อ่าเอาพูดไปไม่เห็นภาพ ชอบเพลงอะไรของพี่ต้าไหนลองร้องให้ฟังหน่อย
เอ่อเมื่อเธอรักเขามากกว่า ฉันจะลาเธอตรงนี้ ปล่อยเธอไป
เธอได้สาแก่ใจ
ผมไม่เจอตัวจริงแล้วครับ
Thank you ครับ thank you ครับ สุดท้ายแล้วเราก็ได้มาเจอน้องชายที่พลัดพรากกันมานาน
แต่ว่าในอัลบั้มนี้พี่ต้าก็มีเพลงใหม่แล้วด้วยเพลงของพี่ต้าชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงรักแท้หรือคนแก้เหงานะครับ
อืม
ไม่ได้มีเพลงใหม่มาเป็นเกือบสิบปี <laughs> ได้มีเพลงใหม่สักครั้งหนึ่งก็ดีใจมากแล้วดีใจมากๆดีใจมากๆดีใจจนตัวสั่นนะ
ดีใจ
ให้ฉัน
เป็นรักแท้หรือเพียงคนแก้เหงา ที่พูดว่าเราเกิดจากรักหรือความอ่อนไหว และที่หายไป เคยนึกไหมใคร ทรมาน
น้องเต้ยเหรอคะชื่อเพลงอะไรคะ
เพลงชอบที่เธอยิ้มมาค่ะ
เป็นอารมณ์ยังไงน่ารักน่ารัก
เป็นแบบเพลงแบบสไตล์แบบเอ้ยชอบคนนี้คนนี้ยิ้มมาน่ารักดีอะไรอย่างนี
อะไรนะเจ้าชู้นะเราอะเจ้าชู้
้ ว่าเพลงมันมาอย่างนี้ไง
เออ
ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล ยิ้มค่อยๆ ตอนฉันยิ้มค่อยๆ ต่อไป เธอจะรู้สึกอย่างฉันไหมนะ
ของน้องเซนอารมณ์แอบรักเพื่อน
ของเซนก็แอบรักเพื่อนครับผมความในใจจากเพื่อนสนิทก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันนี่แหละแต่ว่าคิดเกินเพื่อนไง
อืม
เออประมาณนี้ครับ
ตลอดตลอด
นี่มันคือความจริงในใจจากเพื่อนสนิทที่คิดเกินเลย ก็คนคุ้นตาก็คนคุ้นเคยที่ไม่เคยจะเป็นแค่เพื่อนเธอ
ป๊อปล่ะครับ
ของผมเป็นเอ่อเป็นบอกฉันให้มันชัดทีครับชื่อเพลงครับก็เป็นความรักอีกหนึ่งสถานะที่แบบว่าสถานะค่อนข้างที่จะสับสนเพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ในสถานะไหนว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะให้เราเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
คุมเครือคุมเครือ
บอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน ในหัวใจเธอ หรือแค่เพื่อนกัน
เอาละค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าเพลงของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะต้องไปฟังกันในอัลบั้ม Love Status แต่วันนี้ว้าวดารามาทั้งทีไม่ธรรมดานะคะเพราะว่านอกจากจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องผลงานเรื่องความรู้สึกที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วเนี่ยวันนี้เรามีเกมมาให้ได้เล่นกันด้วยชื่อว่าเกม Big Eyes Big Game กติกาของเกม Big Eyes Big Game ของว้าวดารานะคะเราจะให้ศิลปินเนี่ยทำหน้าให้ใหญ่ที่สุด Big ที่สุดว้าว
มีตัวอย่างครับ
ต้องมีตัวอย่าง
ใช่ค่ะขอดูขอดูตัวอย่างหน่อยค่ะหนึ่งสองสามใหญ่ค่ะ
โอเค อ่ะ
ใหญ่สุดครับใหญ่อีกใหญ่อีกอีกครับไม่พอไม่พอใหญ่อีกใหญ่อีก
ใหญ่ใหญ่อีกค่ะใหญ่อีกใหญ่ใหญ่อีกใหญ่อีก
รูจมูกด้วยรูจมูก
นี่มันเกมทำหน้าน่าเกลียดที่สุดหรือเปล่า
ไหนแต่ละคนพร้อมไหมคะ ต้องพร้อมค่ะหนึ่งสองสามหน้าใหญ่ค่ะใหญ่อีกค่ะใหญ่อีกค่ะใหญ่อีกค่ะใหญ่ ขอถามความรู้สึก
กล้ามผมจะเป็นตะคริว
ได้ออกกำลังกาย
พี่ต้าชนะเลิศค่ะ